เรามองว่าพี่ฮุงแบบน่ารักอะ
ใช่
เป็นคนที่พี่ฮุงเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นเสมอ
อืม
แบบ ในทุกๆอย่างด้วยนะ ไม่ใช่แค่ในแบบชีวิตกันเอาง่ายๆง่ายๆเอะออกง่ายๆ เมื่อกี้ พี่ฮุ้งถามแทนน้องๆ ว่าเอ้ยเนี่ยปัญหาที่น้องๆเจอกันอยู่เนี่ยแค่เนี้ยมันก็คือความน่ารักแล้วว่าแบบเอ้ยน่ารักจังแบบถามแทนน้องๆ คิดถึงแบบ เป็นตัวแทนของน้องๆอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ เห็นเขาเรียกอะไรอ่ะเข้าอกเข้าใจใส่ใจ
มันคือวันพรีเมียร์รักตาแข็งที่เราได้ไปดูกันใช่แล้วเหมือนตอนนั้นอ่ะโฟมีเรื่องที่ไม่สบายใจที่เหมือนเคยคุยกันก่อนที่ห้องเวิร์กพอยต์ในคืนก่อนหน้า พี่ฮุงเขาก็อยู่ดีก็เดินมาถามว่าแบบเออตรงเนี้ยมี environment ไหนที่ทำให้ไม่พอแบบไม่สบายใจมากขนาดนั้นหรือเปล่าใช่พี่จะได้ลองช่วยดูให้เผื่อแบบจัดแจงว่าแบบเอ้ยตรงนี้ดีไหมตรงนั้นดีไหมอะไรเงี้ยแล้วโฟก็เลยรู้สึกว่าแบบขอบคุณพี่ฮุงมากๆว่าคุณไม่ได้คิดว่าแบบ detail มันเล็กมากจริงๆจริงๆมันเล็กจนมันไม่ได้ถึงกับเป็นปัญหาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พี่เขาก็จะแบบ ก็จะเดินเข้ามาหาแล้วก็จะถามว่าแบบเอ้ยโอเคไหมตรงนั้นโอเคไหมพี่จะได้เดี๋ยวลองอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอย่างนี้ใช่ก็เลยรู้สึกแบบพี่ฮุงเป็นคนใส่ใจน้องๆมาก
มันจะมีตอนที่น้ำร้องไห้ที่พัทยาอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่ฮุงปลอบแล้วคือในตอนนั้นอะพี่ฮุงร้องไห้ไปกับน้ำด้วย แบบเหมือนมัน feel ไปกับความรู้สึกของน้ำ
พี่ฮุง
ฝั่งไหนต่อ
เป็นพลังบวกให้หนูดีมาก เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมาไม่นานเองที่แบบโชว์ไปอะค่ะ ที่ผ่านโชว์มาหนูไม่สบายแบบหนักมากแล้วแบบหนูก็ไม่เริ่มจะไม่ไหวแล้ว แต่ว่าพี่ฮุงก็เป็นพลังบวกให้หนูแบบว่าอย่าตื่นเต้นอย่าเครียดแบบอย่าคิดมากแล้วก็ ไหวไหมไหวไหม ต้องไหวนะอย่างนี้เอออย่างเงี้ยใช่ หนูก็ได้โชว์ไหวไปเพลงหนึ่ง